ก็จะมีคนมา ทำร้ายตัวเองตรงนี้นะครับผม พูดแล้วขนลุกเลยเนาะ เสียงน้องทำไมน่ากลัวจังเลยเนาะ เข้ามาก็คือรู้สึกได้เลยครับว่า จุดนี้มีอาถรรพ์เยอะนะครับ ตรงด้านนี้นะครับผมจะเป็นต้นโพนะครับ แล้วก็จะผูกนะครับ เป็นผ้าเจ็ดสีเนาะแล้วก็จะมี เหมือนเป็นนะครับ รูปปั้นของพญานาคนะครับผม บ่อนี้ความ ผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางผมว่าน่าจะ10 เมตร10 กว่าเมตรเลยครับผมใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลานะครับผมร้างเนาะ โอ้โห บรรยากาศนะครับ น่าจะเป็นศาลปู่ตาเนาะ นะผมที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ โอ้มีศาลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดไทยนะครับผม แล้วก็มีข้าวของที่ ชาวบ้านนะครับมากราบไหว้เนาะนะครับ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปสำรวจนะครับเกาะร้างนะครับผม ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เกาะร้างแห่งนี้นะครับผมจะอยู่ที่หนองหานนะครับผมฝั่งบ้านท่าแร่เนาะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ผมเป็นภาพที่สวยมากนะครับ ก็คือ ไม่แน่ใจนะว่าตอนที่ผมเข้าไปในเกาะร้างแล้วออกมาจะทันไหมนะครับผมกลัวมืดก่อนเนาะแต่ที่ผมเลือกเวลานี้ก็คือถ้าช่วงกลางวันตอนบ่ายๆนะครับ ตรงนี้จะร้อนมากๆนะครับ เพราะว่าสังเกตดูมันจะโล่งนะครับ ผมไม่มีต้นไม้บังเลยนะครับนะผมก็เลยเลือกช่วงเวลานี้เนาะเนี่ยครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะพระอาทิตย์ตกดินที่ริมหนองหานนะครับผม นี่ โอ้สวยมากนะครับ เราจะได้ยินเสียงนกนะครับผมร้องอุดอีดอุดอีดอยู่เนาะ บรรยากาศดีมากนะครับผม เหมาะมากเลยนะครับกับการมานั่งเล่นชิลๆเนาะนะครับผมซึมซับบรรยากาศนะนู่นนะครับ ก็คือเกาะร้างแห่งนี้นะครับ จะมีสะพานเป็นสะพานปูนนะครับผมตรงดิ่งไปนู่นเลยเห็นไหมเราจะเห็นเป็นเหมือนต้นไม้เป็นพุ่มเป็นพุ่มนะครับผมตรงนั้นคือเกาะนะครับ กลางหนองหานนะครับ ครับผมภาพพระอาทิตย์ตกดินเนาะ ฝั่งด้านนู้นนะครับผมก็จะมีเกาะอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ เกาะนั้นเขาไม่ได้ทำสะพานเข้าไปนะเขาทำแค่เกาะนี้นะครับผมตอนนี้นะก็ยังมีนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ผมที่เดินมาชมวิวอยู่นะครับขณะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเรารีบเดินเข้าไปยังเกาะร้างนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่าบรรยากาศต้องน่ากลัวมากๆนะครับ แต่พระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆเลยเนาะ โอ้โห ไม่ค่อยได้ออกมานะครับ ชมบรรยากาศแบบนี้เนาะ ส่วนมากจะเข้าไปในถ้ำในป่าแล้วก็จะมืดไปเลยครับ นี่ก็จะมีนะครับนักท่องเที่ยวเนาะมานั่งตรงศาลาเนี่ยครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเดินเข้าไปยังเกาะร้างเหมือนกันนะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะ เขามานั่งเล่นจุดนี้นะ นึกว่าจะมีเพื่อนเข้าไปนะครับผม บรรยากาศก็น่ากลัวอยู่นะ ไปนะ เรารีบเข้าไปนะครับ โอ้ ก็สะพานแห่งนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกิโลเลยนะครับผม ไกลมากนะ เชื่อมระหว่างฝั่งเนาะกับเกาะนะครับผม นี่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ ไม่รู้จะออกมาทันไหมนะครับ แต่ผมก็ถือไฟไปอยู่นะครับผม จากจุดนี้นะครับผมจะมองเห็นฝั่งด้านนู้นนะครับผมจะเป็นโรงพยาบาลของจังหวัดสกลนครนะครับ คือยิ่งมืดนะครับผม <laughs> ยิ่งบรรยากาศยิ่งน่ากลัวเนาะ เนี่ย เสียงนกร้องก็เสียงแปลกๆนะครับ ในระหว่างทางเดินนะผมก็จะมีศาลาเนาะแยกออกมาให้นั่งพักได้นะครับผม ถ้าเกิดผมอยู่ใกล้นะครับ บริเวณนี้นะผมว่าน่าจะมาวิ่งออกกำลังกายทุกวันนะครับผม เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นเนาะ นี่ โอ้ ตรงนี้นะครับที่เขาสร้างให้ต่างระดับนะครับ เพราะว่าจะมีเรือหาปลาของชาวบ้านเนาะนะครับ ลอดได้นะครับ นี่ แต่ตอนนี้คือแหนเนาะเต็มไปหมดเลยครับ ผักตบชวาก็เยอะมากเลยเนาะ ก็เกาะแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าเกาะดอนโพนะครับผม คือตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเดินเข้าไปแล้วนะ <laughs> ถ้าเข้าไปแล้วมืดค่ำนี้คือโอ้โห ผมว่าน่าจะน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม เหมือนผมเห็น มีคนสองคนเดินออกมานะครับผมเสื้อสีฟ้าๆอ๋อน่าจะเป็นเด็กนักเรียนนะครับ หลังจากที่ฟังน้องๆนะครับผมเล่ามานะครับ ก็น้องๆบอกว่านะครับผมคือศาลาแต่ละหลังนะครับผม คือจะมีคนมาทำร้ายตัวเองด้วยเชือกนะครับ เกือบทุกหลังเลยนะ พูดแล้วขนลุกเลยนะครับผม โอ้ย ไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปดีไหมนะครับผมตอนนี้ก็มาคนเดียวเลยนะศาลาแบบนี้นะจะมีคนมาทำร้ายตัวเองด้วยเชือกนะครับผม ศาลาแดงๆฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะผมฝั่งนู้นจะมีเยอะมากนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ คือผมถามน้องๆนะครับว่าด้านในเกาะยังมีคนอยู่ไหมนะครับ น้องๆบอกว่ามันมืดแล้วครับ มันน่ากลัวครับ ไม่ต้องเข้าไปครับ วันหลังค่อยไปครับนะ โอ้ มองไกลๆเหมือนมีคนนั่งอยู่ในศาลาแดงๆเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปดีไหมนะ แต่ผมน่าจะเดินมาเกินครึ่งทางนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับผม นี่เห็นไหมครับเกาะคล้ายๆเหมือนกับเกาะคำชะโนดเลยเนาะ แต่จุดนี้จะเป็นเกาะที่เล็กกว่านะครับผมแล้วก็จะมีพื้นดินเนาะ ตรงเกาะน่าจะเห็นเป็นต้นก้ามปูนะครับผม หรือบ้านผมเรียกว่าต้นซำสาเนาะต้นตะเวนนะครับ โอ้ นี่ครับ น้องๆบอกว่านี่ ก็จะมีคนมา ทำร้ายตัวเองตรงนี้นะครับผม พูดแล้วขนลุกเลยเนาะ ไม่เป็นไรครับไป ยังไม่มืดนะครับผมยัง น่าจะสำรวจได้อยู่นะครับ โอ้ น่าจะนกไก่นานะครับ เสียงน้องทำไมน่ากลัวจังเลยเนาะ นะครับตอนนี้ผมนะครับ โอ้ย โอ้ทุกคนครับเดินเข้ามาข้างในคือ ขนลุกวาบเลยนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นศาลาแดงเห็นไหม ศาลาแดงหลังสุดท้ายนะครับผมของสะพานแห่งนี้นะครับ โอ้ น่าจะสร้างไว้เพื่อเป็นจุดชมวิวนะครับ โอ้รกร้างมากเลยเนาะ นี่ครับ โอ้ อันนี้คือสร้างอย่างดีเลยนะครับผม คือเทปูนเทพื้นแบบ รั้วก็ทำอย่างดีเป็นรั้วเหล็กอย่างดีเลยเนาะ หลังคาก็มุงกระเบื้องนะครับ โอ้ นี่จุดนี้นะครับผม ที่เคยมีคนเสียชีวิตเยอะมาก นะครับ น้องๆบอกผมไม่น่าถามน้องๆเลยเนาะ มาแบบไม่รู้จะดีกว่านะครับ มาแบบนี้ระแวงมากครับ นี่ศาลาร้างนะครับผม ริมหนองหาน โอ้ย ขนลุกเลยนะ ตรงเสาตรงอะไรก็จะมีแบบ รอยเขียนเนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับผม ผมว่าสถานที่อย่างนี้อยู่นานไม่ได้นะเนี่ย ผมต้องรีบเข้าไปแล้วก็รีบออกมานะครับ ตรงนี้เป็นดินนะครับผมเห็นไหมเป็น พื้นหญ้าเลยเนาะนะครับหญ้าเรียบมากเลยเนาะ โอ้ ไม่รู้ว่าชวนบาลนี่ชวนสาวภูพานมากางเต็นท์นะครับผมเขาจะกล้ามาด้วยไหมนะ นี่ขนาดมาตอนค่ำๆนะครับ ลองดูกันครับบรรยากาศนะครับผม โอ้โห เข้ามาด้านในนะครับผม ตรงนี้เหมือนมีทางเดินเนาะ ตรงนี้จะเป็นต้นโพนะครับ โอ้โห เข้ามาก็คือรู้สึกได้เลยครับว่า จุดนี้มีอาถรรพ์เยอะนะครับ นี่ครับตรงด้านนี้นะครับผมจะเป็นต้นโพนะครับ แล้วก็จะผูกนะครับ เป็นผ้าเจ็ดสีเนาะแล้วก็จะมี เหมือนเป็นนะครับ รูปปั้นของพญานาคนะครับผม แล้วก็จะมีของเซ่นไหว้เนาะนะครับผม มีมะพร้าวมีน้ำมีพวงมาลัยนะครับ นี่เหมือนมีการมาบวงสรวงอะไรสักอย่างเนาะ มีชุดไทยด้วยนะครับผมโอ้ย ครับ ก็ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับผมขออนุญาตมา ชมเฉยๆนะครับมาถ่ายคลิปเนาะนะครับผม ลองดูนะครับจุดนี้ โอ้โห นะครับตรงนี้เป็นรูปปั้นพญานาคนะครับผม นี่ มีขวดแป้งด้วยนะครับ มาผมต้องรีบถ่ายก็รีบออกนะครับผม ตรงด้านนี้นะครับ จะมีเหมือนเป็นบ่อเนาะ นะครับทำเป็นบ่อล้อมรอบไว้นะครับผม เห็นชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนนะครับ จุดนี้เคยเลี้ยงจระเข้นะผมเป็นบ่อโชว์จระเข้เนาะ ผมว่าน่าจะหลายสิบปีมากๆนะครับ ก็คือหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยเนาะ แต่ด้านล่างยังมีน้ำอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศนะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็น่าจะเป็น โอ้นี่น่าเป็นของเซ่นไหว้นะครับผม นี่ ขวดน้ำอะไรเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โหฟังเสียงนกนะครับผม อุ้ยไม่น่าเข้ามาเลยครับ นี่ครับ หลอนมากเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็เป็นบ่อขนาดใหญ่นะ บ่อนี้ความ ผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางผมว่าน่าจะ10 เมตร10 กว่าเมตรเลยครับผมใหญ่มากนะครับ ต้นนะครับก้ามปูก็ขึ้นจนใหญ่เลยเนาะ น่าจะหลายสิบปีนะครับผมว่าน่าจะ50-60มันเสียงคนเดินฝั่งนี้นะครับ ผมว่าน่าจะ50-60 ปีเลยนะครับนี่ นะครับ โอ้ แต่สังเกตดูนะครับผม ตรงทางเดินก็คือเหมือนมีคนมาเดินตลอดนะเห็นไหมเราจะเห็นเป็นเหมือนเส้นทางเดิน เรื่อยๆเลยนะครับ หรือสถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่แบบเป็นเมืองลับแลหรือเปล่านะครับผม ต้นโพเยอะเลยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นต้นโพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลานะครับผมร้างเนาะ โอ้โหบรรยากาศนะครับ บอกเลยว่า ผมไม่น่าเข้ามาคนเดียวเลยนะครับผม บรรยากาศมันหลอนจริงๆนะ ตรงนี้ก็เป็นศาลาอย่างดีเลยนะครับ อ๋อมุงด้วยกระเบื้องเนาะ โอ้เป็นกระเบื้อง ซีแพค อย่างดีเลยนะ ครับไม่ใช่รอนคู่เนาะเป็น ซีแพค อย่างดีเลยครับ โครงสร้างเป็นเหล็กนะครับเสาเป็นปูนเนาะ แล้วก็ตรงฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำนะครับ คือนะครับผมเข้ามา ระแวงมากครับผมเข้ามาในช่วงที่บรรยากาศแบบ น่ากลัวมากๆเลยเนาะ ถ้ามาตอนกลางวันจะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะครับคือจุดนี้นะครับเป็นจอมปลวกใหญ่เลยนะ ป๊าด ลองดูกันนะครับผม จอมปลวกใหญ่มากๆเลยนะ นี่ โอ้ โอ้โห ไม่รู้ว่าผมจะถ่ายจบคลิปไหมนะครับทุกคน ตรงด้านหน้าของผมนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นโพนะครับผม แล้วก็จะมีศาล อุ้ย นะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเหมือนศาลเนาะ น่าจะเป็นศาลปู่ตาเนาะ นะผมที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับ โห ตรงนี้จะเป็นต้นโพใหญ่นะครับ <coughs> บรรยากาศตอนนี้น่าจะ6 โมงกว่าๆนะครับผมพระอาทิตย์คือตกดินไปนานแล้วนะครับผมจุดนี้ โอ้มีศาลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดไทยนะครับผม แล้วก็มีข้าวของที่ ชาวบ้านนะครับ มากราบไหว้เนาะนะครับ มาบูชานะครับ น่าจะเป็นสถานที่ที่เขาบวงสรวงอะไรสักอย่างด้วยนะครับผม โอ้โห เหมือนกับบรรยากาศในหนังเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เหมือนเป็นกองไฟนะครับผมไม่รู้เขาเผาอะไรนะ เฮ้ย ผมว่าสถานที่นี้ไม่ใช่สวนสาธารณะเก่านะ นี่ครับ สถานที่นี้โอ้โห น่ากลัวมากๆนะครับ คือมีชุดไทยเยอะเลยนะผมแล้วก็จะมีผ้าเจ็ดสีเนาะนะครับผ้าเหลืองพระก็มีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมภายใน เกาะแห่งนี้เนาะก็จะมีศาลานะครับผม ศาลาแต่ละหลังก็ ผมเห็นศาลาหลายหลังอยู่นะศาลาเล็กๆแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นจุดที่ให้ นั่งพักนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาจนสุดนะครับผม เกาะนี้แล้วนะ นี่ตรงฝั่งด้านนี้นะครับ เหมือนสุสานมากเลยนะ อุ้ยโอ้โห นกบินออกครับ ที่เพราะว่าเหมือนสุสานนะครับ ลองสังเกตดูนะ มันจะเป็นเนินเป็นเนินนะครับผมเหมือนคล้ายๆเขาฝังอะไรสักอย่างเลยนะ เห็นไหม โอ้ตรงนี้นกเยอะมากเลยนะ นี่ครับ โอ้โห ขนลุกเลยครับ นี่ ก็คือแสงพระอาทิตย์แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมเนาะ พูดแล้วขนลุกนะครับผม นี่ศาลาหลังนี้ครับ โอ้โห น่ากลัวมากๆนะครับ เป็นศาลาริมหนองหานนะครับผม ที่บรรยากาศวังเวงมากๆนะ โอ้โห ดูแล้วขนลุกเลยครับ เป็นศาลาร้างนะ ด้านบนมีนกเยอะเลยนะครับผม ลองดูต้นไม้นะครับ ผมว่าผมเดินกลับคืนดีกว่านะครับผม นี่ ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็เดี๋ยวขากลับผมก็จะเปิดกล้องถ่ายไว้นะครับผม เพราะมันน่ากลัวมากๆนะครับ นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะครับผม ตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ คือนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะ โอ้ ผมอยากวิ่งมากๆเลยนะ คือบรรยากาศแบบนี้นะครับผม เปิดไฟก็ไม่สว่างนะครับ มันเป็นบรรยากาศพอกระเทินนะ จะมืดก็ไม่มืด จะสว่างก็ไม่สว่างเนาะ โอ้โห บรรยากาศน่าวิ่งมากๆนะครับผม แต่ผมพยายามข่มใจไว้นะ ตอนนี้นะครับ เริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้วเนาะนะครับผม ในกล้องนะครับ อาจจะมืดๆสักหน่อยนะครับผม แต่สถานที่จริงจะสว่างกว่าในกล้องเนาะนะครับ ตอนนี้ผมว่าถ่ายไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะ นี่ครับ มืดไปหมดเลยนะครับผม เสียงนกร้องก็ นี่ทุกคนลองดูนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเห็นไหม จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นโนนๆ เป็นเนินขึ้นนะครับ คล้ายๆเป็นหลุมศพเลยเนาะ โอ้โห มองไปมองมาเหมือนคนยืนอยู่นะครับผม นะ มืดมากนะครับ โอ้โห นะครับ ถ้าใครจะมาชมเนาะ นี่ครับ ด้านข้างนะ เหมือนมีคนยืนอยู่นะครับผม แล้วก็เหมือนมีคนแบบเดินตาม ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินออกไปจากเกาะ แห่งนี้นะครับผม อยู่นานไม่ได้เลยครับเกาะนี้ คือผมพยายามเดิน ให้เร็วที่สุดนะครับนี่ ไม่อยากวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งแล้วขวัญมันจะเสียเนาะ นะครับ ผมรู้เลยครับว่าสถานที่แห่งนี้ทำไมถึงร้างนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีอาถรรพ์ น่าจะมีอาถรรพ์มากๆเลยนะครับ ก็คือผมไปมาหลายที่นะครับผมเจอ หลายสถานที่เนาะก็คือผมว่าสถานที่นี้น่ากลัวมากนะครับ และมาในช่วงบรรยากาศแบบนี้ก็คือน่ากลัวมากนะครับผมถ้าใครอยากมาชมนะผมก็แนะนำนะครับมาตอนกลางวันดีที่สุดนะครับหรือไม่ก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินแค่ตรงในสะพานเนาะแล้วก็เดินกลับนะครับผมไม่ต้องเข้ามาเลยนะครับ เนาะ โอ้ พูดแล้วขนลุกยังไม่หายนะครับ <laughs> ไม่อยากวิ่งนะ โอ้ ถ้าให้ผมมานอนกลางเต็นท์อยู่นี้น่าจะไม่ไหวนะครับผม ลองดูครับเป็นแบบ เห็นไหมจะเป็นมืดๆเนาะเป็นเกาะมืดๆนะครับผม แล้วก็เข้าไปมันเหมือนเป็นสถานที่อะไรสักอย่างเนาะนะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมถ้าใครอยากมาเนาะก็อยู่ที่นะครับ ริมหนองอยู่ที่กลางหนองหานนะผมฝั่งบ้านท่าแร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม เนาะ ก็คือบันไดนะครับแห่งนี้เนาะ ผมว่าน่าจะ ใช้งบประมาณสร้างน่าจะหลายล้านเลยเนาะนะครับ เพราะว่าไกลมากนะครับสะพานก็คือน่าจะเกือบ1 กิโลเมตรแล้วก็มีศาลาทุกหลังนะครับผม เมื่อก่อนเนาะนะครับจุดนี้น่าจะเป็นนะครับสวนสาธารณะที่สวยงามเลยแหละนะครับผมมีทั้งบ่อจระเข้ด้านในผมนับได้น่าจะประมาณ 3-4 บ่อเลยนะครับผมเนาะ แต่ก็นะครับผมเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอะไรเนาะนะครับมีคนมาทำร้ายตัวเองโดยเชือกนะครับผม หลายคนนะไม่ใช่คนเดียวนะครับผมหลายคนมากนะครับ ในบริเวณแห่งนี้ก็เลยเกิดการ เรียกว่าผีเฮี้ยนเนาะนะครับผมเกิดอาถรรพ์ขึ้นเนาะ นะครับถ้าผมพูดข้อมูลผิดต้องขออภัยนะครับอันนี้ผมก็ถามนะครับน้องๆที่เดินผ่านมานะครับผม คือถ้าเกิดผมรู้ก่อนว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ แบบมีอาถรรพ์มีเฮี้ยนๆอย่างนี้ผมจะไม่มาตอนเย็นนะผมนะ ถ้าผมรู้มันจะมาตอนกลางวันนะครับผมแต่อันนี้ผมเพิ่งรู้ตอนจะเดินเข้ามานะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมอ่านคนหลงป่าด้วยนะครับก็คือผมยังมีนะครับผมเรียกว่าเป็นทริป ไปนอนที่เกาะร้างกลางหนองหานนะครับผมแต่ผมยังหาสมาชิกอยู่นะครับ เนาะไม่แน่ใจว่าบาลานี่ซาบูพานจะไปด้วยไหมนะครับผมเกาะก็น่าจะประมาณ แบบนี้นะครับแต่จะไม่นอนเกาะนี้นะจะไปนอนเกาะอื่นนะครับเพราะว่าหนองหานจะมีหลายเกาะมากๆนะผมถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อันคนหลงป่าด้วยนะครับช่วงนี้ก็ยอดดูน้อยมากๆนะครับผม เห็นแล้วท้อใจเนาะนะครับผมช่วยๆกันนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ